สวัสดีครับ Quick Review วันนี้ขอนำเสนอไฟ LED Aputure AL-MW Mini LED Waterproof สำหรับไฟตัวนี้นะครับเป็นไฟ LED ขนาดเล็กครับผม กันน้ำถึง 10 เมตรนะฮะ IPS 68 สำหรับสายลุยกันเลยทีเดียว ภายในกล่องจะประกอบด้วย User Manual พร้อมใบรับประกันครับ จะมี Serial Number จะมี Velcro ครับผม 2 ด้าน เอาไว้ติดกับพื้นผิว เราสามารถดึงออกได้ครับผม ตัว Soft Gel เอาไว้เปลี่ยนตัว Aputure ตัวนี้สามารถเปลี่ยนได้ถึง 5,600 เคลวินนะครับ และยาวไปจนถึง 200 เคลวินครับ จะมีsoft ซิลิโคนครับ แล้วก็ตัวกระเป๋าครับ ทั้งหมดนี่สามารถใส่ในกระเป๋านี้ได้เลยนะครับ ภายในกระเป๋าจะประกอบด้วยตัว LED แล้วก็เป็นสายชาร์จ USB-C ครับ ครับผมตัวไฟวัสดุจะเป็นอลูมิเนียมนะครับ ด้านหลังจะมี Heat Sink ครับ ด้านบนจะเป็นปุ่มควบคุมต่างๆครับ ด้านข้างจะมีตัวรูชาร์จ USB-C ด้านล่างจะมีเป็นสกรู1ต่อ4นะครับ อาจจะเป็นแถบไฟ LED ด้านหน้า แล้วก็จะมีตัวนี้จะเอาไว้ใส่ในส่วนของตัว soft gel นะครับ ฟังก์ชันการใช้งานหลักๆนะครับผมไฟตัวนี้จะสามารถใช้งานได้ถึง 24 ชั่วโมงในความสว่างที่ต่ำที่สุด ส่วนถ้าความสว่างที่ 100% จะสามารถอยู่ได้ถึง 80 นาทีครับ และสามารถ boost ไฟได้ถึง 30 วิครับ โดยความสว่างของตัวนี้ปกติจะอยู่ที่ 4,000 ลักซ์ที่ 0.3 เมตร สามารถ boost ได้ถึง 6,000 ตัวไฟ LED นี้มีความเที่ยงตรงที่ CRI 95 บวกนะครับผม สามารถปรับความแรงได้ 10 ระดับ มีเอฟเฟกต์ให้ถึง 5 แบบ จะมีเอฟเฟกต์ไฟกระพริบทีวี มีเอฟเฟกต์ Lightning สายฟ้าครับ จะมีเอฟเฟกต์หลอดไฟกระพริบกระพริบเป็น Firework เอฟเฟกต์พลุครับ แล้วก็เป็น Paparazzi ครับผม เอฟเฟกต์แฟลชครับผมสำหรับฟังก์ชันการใช้งานคร่าวๆนะครับผม ปุ่มเปิดกดค้างครับเพื่อเปิด ไฟสถานะจะแสดงเป็นสีเขียวบอกว่าแบตเหลือเท่าไหร่แล้วครับ สามารถเพิ่มลดแสงโดยการกดปุ่มเพิ่มลดแสงตรงนี้นะครับ จะขึ้นเป็นสถานะไฟบอกสีน้ำเงินสำหรับเอฟเฟกจะเปิดใช้เอฟเฟกให้กดปุ่มเอฟเฟกค้างครับ โหมดนี้จะอยู่ในโหมด Paparazzi นะครับผมโหมดแฟลชกระพริบสามารถเพิ่มลดความสว่างได้เช่นกันครับ วิธีการเลือกเอฟเฟกก็คือหลังจากที่เรากดปุ่มเอฟเฟกค้างแล้วใช่ไหมครับ กด1ทีเพื่อเปลี่ยนเอฟเฟกครับ
บริษัทที่พี่ให้อีคอมไว้อะมีไฟล์ PDF ส่งเขาตอบว่า
สำหรับปุ่มนี้จะใช้งานเป็นโหมด boost ได้เช่นกันนะครับผมโดยการกด 1 ครั้งครับในโหมดปกติ การกลับไปในโหมดปกตินะครับผมให้กดปุ่มเอฟเฟกค้างครับ โอเค จะขึ้นเป็นสีเขียวนะครับผมกด boost ปึ๊บมันจะ boost ได้ 60 วินาที แล้วมันก็จะดับลงมาเป็นความสว่างปกติครับ กดอีกทีเพื่อยกเลิก สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับผมสามารถกดสั่งซื้อได้จากลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับ